จบได้ยังไง มันจะจบก็ไม่จบ มันจะจบก็ไม่จบ จริงๆมันจบได้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วผมบอกว่าให้มูลนิธิโอนเงินมา 50,000 ก็จบแล้ว ผมบอกเหตุผลแล้วนะ ว่าที่ผมอยากได้เงินคืนเพราะ คุณกันเวลาเขาออกภาคสนามที่ไลฟ์อยู่ เขาตัดสินใจได้ทุกอย่างว่าจะซื้ออะไรซื้อเท่าไหร่ซื้อยังไงซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น เขาทำตัวให้เราเห็นว่าเขามีหน้าที่ในการตัดสินใจใช้เงินเองได้ นั่นก็คือคนที่ เป็นกรรมการหรือเป็นประธาน นะฮะ นั่นเอง เราจึงเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจเพราะเขาแสดงการใช้อำนาจในการ ตัดสินใจได้ทุกเรื่องแต่เมื่อเปิดเผยมาเขาไม่ได้เป็นคนมีอำนาจ ถูกไหม <coughs> คุณอีฟมีอำนาจ นั่นแหละครับผมถึงรู้สึกผิดหวัง แล้วก็มีข้อ39มูลนิธิคุณธรรมนัสก็เลยรู้สึกอ่ะไม่อยากให้มูลนิธิไปเกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองก็เลยผิดหวังอีก นะฮะแล้วมันก็มีเรื่องที่คนเขาขอดูรายรับรายละเอียด statement รับราย statement จ่ายก็ไม่ให้เขาดู และคำพูดคำสุดท้ายที่ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่เชื่อเขาอีกแล้วก็คือคำพูดว่า เขาไม่ได้บอกคุณธรรมนัสว่าจะเอาชื่อมูลนิธิธรรมนัสมาใส่ ทุกคนมีสิทธิ์พูดหมดจะพูดอะไรก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของทุกคน เช่นเดียวกันเราก็มีสิทธิ์ในสิทธิ์ของเราว่าเราสามารถประมวลเหตุการณ์ประมวลเรื่องราวแล้วเราจะเชื่อ ที่เขาพูดหรือไม่ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาเอาชื่อ มูลนิธิคุณธรรมนัสมาใส่โดยไม่ได้บอกคุณธรรมนัสผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ พอผมคิดว่าตรรกะตรงนี้ผมไม่เชื่อผมก็คิดว่ามันลำบาก มันลำบาก มันลำบากที่จะให้เราเกิดไว้วางใจเขา เราจึงขอคืนก็แค่นี้แหละ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนนะครับแล้วการเราขอคืนเราขอคืนต่อหน้าสื่อมวลชนเราพูดใส่ไมค์ว่าเราไม่เอาเงินของเขาเราเอาเงินของมูลนิธิที่เราโอนไปเอาโอนกลับแค่นี้เองก็จบถ้าโอนกลับมาจากมูลนิธิมันก็ไม่มีเหตุการณ์เมื่อวานแล้ววันนี้ผมต้องถูกด่าแล้ววุ่นวายแล้วยังมาพูดโลกสวยว่าเอาที่เขาสบายใจ ถ้าผมสบายใจ ผมใช้หลักกฎหมาย ผมโอนไปที่ไหนที่นั่นโอนกลับมา แล้วถ้าคุณจะโอนคุณเอามูลนิธิโอนกลับมามันก็จะไม่เกิดอะไรเลย แต่เราได้บอกแล้วชัดเจนแล้ว แล้วคุณก็ยัง กระทำการเป็นอย่างอื่นเพื่อให้มันไม่จบโอนมาเองอีก แล้วโอนมาเองยังมาโพสต์แขวนแล้วบอกว่าโอนมายังบัญชีที่ผมเคยเปิดรับบริจาคให้ทหารเพื่อเปิดประเด็นผมอีก เรื่องเปิดบัญชีเดี๋ยวไปฟังพุทธผมเอาเอกสารไปให้หมดแล้ว นะ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอธิบายซ้ำคืนนี้ไปดูพุทธก่อน นะ มันไม่ยอมทำให้มันจบไง มันไม่ยอมทำให้มันจบไงพอเสร็จเรียบร้อยสเต็ปนี้ก็ไม่จบ อ่ะ ผมก็ไม่ได้สนใจนะ เบื่อ วันนี้ผมก็ทำงานเอ้าเพิ่งรู้ว่ามีคลิปออกมาอีกว่า วันหนึ่งว่าโอนเงินให้ผมอีก 50,000 จากมูลนิธิแล้วกลายเป็น100,000อ้าว แล้วอีก 50,000 ส่วนตัวให้ไป ให้ซื้อน้ำพริกไปแจกคนอะไรผมไม่เข้าใจผมไม่ได้เป็นลูกน้องคุณแล้วผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ คือโอนมาเองก็มารับเอากลับไปแล้วผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ไม่ต้องทำตัวเป็นพ่อพระ เงิน 50,000 วุ่นวาย เล่นกระแสอยู่ได้ ผมไม่เข้าใจ ใช่ยังพูดไม่จบถูกวุ่นวายอยู่นั่นน่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมจะต้องมายุ่งกับผมเยอะขนาดนี้ วันศุกร์ไปผมนึกว่าก็จบแล้ว ถามไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไรก็เอาเงินคืนมาเอาเงินคืนจากมูลนิธิเขาบอกว่าวันจันทร์เขาจะตอบว่า จะให้คืนได้หรือไม่ ผมก็รออยู่ถ้าคืนก็เอามูลนิธิกลายเป็นอย่างอื่นไปอีก <coughs> กลายเป็นอย่างอื่น ก็อดทนนะ พอบอกว่า โอนเงินคืนผมทางบัญชีอะไรอ้าว ทุกคนก็รีบไปหาบัญชีนั้นแหละมาโอนทีละ5 ตังค์ 10 ตังค์แกล้งผมกันอีกประมาณสัก 50-60 บัญชี ก็มาจากเหตุการณ์ครั้งนี้แหละทุกคนไปกดตะกร้าก่อนครับผมไม่เข้าใจจริงๆแล้ววันนี้ก็ทำเป็นว่าเหมือนจ่ายผมมาเป็นอีก 50,000 เป็นแสน และอีก 50,000 แรกให้ผมไปซื้อน้ำพริกแจกคน ทั้งๆที่จนวินาทีนี้ ผมยังไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียวจากมูลนิธิ ถ้าเราถามว่าใครพูดจริง ก็นี่ไง ความจริงมีหนึ่งเดียวผมบอกเลย ความจริงมีหนึ่งเดียว คือที่นี่ครับ ความจริงมีหนึ่งเดียวครับคือที่นี่ฮะ ทุกคนเร็วๆส่วนคนที่โอนเงินมาแกล้งคนละ10 สตางค์ 5 สตางค์ตั้งแต่คุณกันเขาเอาผมไปแขวน เรื่องที่เขาโอนมาจากบัญชีอะไรนะ ผมขออนุญาตแจ้งความทุกคน เพราะวันนี้ทนายบอกว่าต้องแจ้งเพราะเราไม่รู้ว่าบัญชีที่โอนมานั้นเป็นบัญชีมาหรือเปล่า เพื่อให้เขามาพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริง นะฮะทุกคน ทุกคนไปกดน้ำพริกให้กำลังใจกันก่อนไป 3,500 คน นะครับ 3,500 คนมีประมาณ 50-60 คน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอ่านรายชื่อให้ฟังตอนกลางวันแต่ ให้คุณพุทธไปแล้ว อันนี้ก็เป็นผลพลอยมาจากแขวนผม ที่บอกว่าโอนเงินจากบัญชีส่วนตัวให้ผมให้คำว่าผมคือบัญชีบริษัทตามที่บัญชีที่เคยเปิดรับบริจาคให้ทหารมันก็เลย มันเป็นบัญชีที่เรา ให้ลูกค้าชำระค่าสินค้าไงมันก็เลยแบบเอามาโอนเล่นกันใหญ่แล้วเอาไปโพสต์ว่าอุ้ยทวงทวงโอนไปแล้วทวงเอามาคืนด้วยนั่น คราวนี้ได้คืนกันที่สน.แน่ทุกคน ไปเร็วๆ ได้คืนกันที่สน.แน่ ไปเหอะให้มันแน่นไปเลย อย่างน้อยรอบแรก ก็ประมาณ50คนนะเห็นไวๆอยู่ ทุกคนไปกดน้ำพริกกันไปอันนี้คุยคร่าวๆไปกดน้ำพริกก่อน ไปกดน้ำพริกไปกดน้ำพริก เมื่อไหร่จะจบกับผมสักทีก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจ ก็แค่โอนเงิน มูลนิธิมาให้ ตามที่คุยกันตกลงกันตั้งแต่วันศุกร์ก็จบไปละ วันจันทร์โอนก็จบ แล้วผมก็จะโอนต่อสภากาชาดไทยก็แค่เนี้ย จบเลย แล้วก็ไม่ต้องโพสต์ถึงกันอีกเลย แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงกัน จนป่านชนี้ยังไม่จบ เพราะมัวแต่เล่นลีลา ให้โอนทางนี้ก็ไปโอนทางนู้นให้คนนู้นโอนให้ โอ้งงไม่เข้าใจแล้วก็โดนอีกโดนแล้วก็ไปแขวนทุกวันโพสอะไร โพสอะไร ผมไม่ได้ดูด้วย ลูกน้องเห็นถึงจะมาบอกอะไรแสนอะไรปัจจุบันยังไม่มีเลยมีแค่50,000ส่วนตัวที่โอนมาซึ่งไม่เอา ก็แค่นั้นแหละ ทุกคนขอกำลังใจด้วยการกดตะกร้าน้ำพริก <coughs> น้ำพริกจาก88แล้ว65ทุกคนอุดหนุนหน่อยนะครับ คนละ3กระปุกเร็วใครไหว5กระปุก3 2 1กดตะกร้าครับไป กดให้หน่อยครับกดให้หน่อยเร็ว ทีมบอสทั้งใจเราเป็นคนตรงไม่ต้องห่วงครับเราเล่นแร่แปรธาตุเหมือนคนอื่นไม่เป็น เราเดี๋ยวพูดไปอย่างพูดมาอย่างไม่เป็น ถ้าเรารับปากก็ทำถ้าไม่รับปากก็ไม่ทำ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วกดก่อนพร้อมๆกัน5 4 3 2 1อุดหนุนน้ำพริกหน่อยนะครับ อุดหนุนน้ำพริกหน่อยครับ ไปเร็วๆ มันก็แค่นี้ครับมันชีวิตมันจะยุ่งยากวุ่นวายอะไรกันนักหนาแล้วผมถามนิดนึงสิ เขาโอนเงินให้มูลนิธิแล้วสลักหลังให้โอนต่อให้ผม อันนี้จะหมายความว่าอย่างไรในเมื่อมูลนิธิมีเงินเหลือตั้ง90 ล้าน อันนี้จะตีความว่าอะไร ตีความว่าเขาเป็นเทพเขาเป็นฮีโร่เขาเป็นพระเอกหรือจะให้ตีความว่าอะไร ผมงง แล้วตั้งแต่เกิดมาผมคำว่าสลักหลังมันมีแต่เช็ค เวลาจ่ายหนี้ให้ใครแล้วเซ็นสลักหลัง เอาเงินให้มูลนิธิแล้วสลักหลัง ศัพท์นี้ผมงง ศัพท์นี้งงนะที่ผมพูดตรงๆศัพท์นี้งงมาก มันทำได้ด้วยเหรอครับ ถ้าทำได้อย่างนั้นเนี่ย ใครเอาโอนเงินผ่านมูลนิธิสมมุตินะนี่ข้อสมมุติใครเอาเงิน สมมุติเงินสีเทาโอนเข้ามูลนิธิแล้วสลักหลังให้ไปให้คนนี้ก็กลายเป็นเงินขาวแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเขานะแค่สมมุติมูลนิธิกอไก่ มูลนิธิขอไข่อะไรเงี้ยอันนี้สมมุติ มันมีการสลักหลังได้เหรอ ผมไม่เข้าใจศัพท์นี้ผมไม่เคยได้ยิน ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อน หมายความว่า จากคนที่จากเขาไม่มีอำนาจแต่เขาสั่งให้เอาเงิน ไปให้ใครได้อย่างนี้ใช่ไหม ผมไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่เข้าใจ ธรรมดาสิทธิ์ขาดอยู่ที่ประธานเนี่ย กับกรรมการ ในกฎหมายสลักหลังมีเพียงเช็คนะ โอนเงินแล้วสลักหลังไม่มีนะ โอนก็คือโอน แต่สลักหลัง ไม่รู้มันไม่มีอะครับ ในหลักเศรษฐศาสตร์การบัญชีมันไม่มีฮะ ไม่มีอำนาจแต่บอกว่าจะทำโน่นทำนี้ก็ใช่ไง ก็ที่เราเชื่อเพราะว่าเราเห็นว่าเขาทำนู่นนี่นี่นี่นั่นฉะฉานรวดเร็ว ชัดเจนก็คือเขาทำให้เห็นว่าเขาอะเป็นคนมีอำนาจและเป็นประธานจนเราเชื่อ โอนเงินมันจะพิมพ์หมายเหตุก็ไม่ได้นะครับกฎหมายมันไม่ได้นะฮะ กฎหมายมันไม่มีทุกอย่างที่เป็นการอะไรก็แล้วแต่มันต้อง legal กำหนด คิดเองไม่ได้นะ คิดเองไม่ได้ ถ้า โอนเงินแล้ว ถ้าคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิ โอนหรือบริจาคเงินเข้ามูลนิธิ แล้วควบคุมมูลนิธิว่าให้ไปให้ใครได้ทั้งที่ตัวเองไม่มีอำนาจจะให้ผมตีความว่าอะไร จะให้ผมตีความว่าอะไร นึกไม่ออก เพราะว่ามีแต่เช็คเท่านั้น ที่สลักหลังได้ ทุกคนไปกดน้ำพริกกันก่อนเร็วอันนี้แค่สงสัยผมตีความไม่ออกผมอยากรู้ความหมาย คนที่ไม่มีอำนาจคนที่ไม่เกี่ยวข้อง คนที่ไม่ได้มีอะไรใดๆ โอนเงิน เราใช้คำว่าสลักหลังซึ่งสลักหลังมันไม่ได้ในการโอนเงิน สั่งให้เงิน ในนั้นไปทางไหนได้มันหมายความว่าไงงง อันนี้งงจริงๆนะครับ แต่ถ้าถามเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นคำอื่นอีกเพราะการเปลี่ยนคำมันไปเรื่อยๆมันจบได้แล้ว จบเถอะ ง่ายๆเลยนะโอนเงินมูลนิธิมา และเงินส่วนตัวเดี๋ยวเอาไปคืนให้ด้วยวิธีหนึ่งวิธีใด นะ ไม่ต้องอะไรใดๆเยอะจบก็แค่นี้แหละก็จบ ก็ไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเลย ไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเลย ทุกคนไปกดตะกร้าน้ำพริกให้กำลังใจกันหน่อยเร็ว ขอ20คือมันงงเข้าใจมันคำว่างงไหม โอนมูลนิธิมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วก็จะไม่ได้มีอะไรพูดกันอีก ก็คือโอนของตัวเองมาแล้วก็เอาโพสต์มาแขวน เล่นดราม่าไปวันหนึ่ง พอเช้านี้เอาอีก ให้เพิ่มไปอีก 50,000 แล้ว โดยให้มูลนิธิโอนให้ ไอ้ 50,000 ที่ผมโอนไปก็ไปซื้อน้ำพริกแจกชาวบ้าน ก็ไปแขวนอีกจนถึงเย็นเนี้ย ผมก็โอ้อะไรวะ แล้วผมก็พูดชัดเจนนะ ผมยังไม่ได้เงิน เงินยังไม่ได้โอนมา ผมถูกด่าฟรี เขาได้รับการชื่นชมฟรี งงไหมงงไหม งงปะ ผมไหว้แหละผมแบบขอร้องแหละอย่ายุ่งกับผมเลยต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่เถอะ เขาโอนให้แล้ว100,000ก็ผมบอกอยู่นี้ไงว่ายังไม่ได้โอน ก็ผมบอกอยู่นี่ไงว่ายังไม่ได้โอน โอนหรือไม่โอนน่ะหลักฐานน่ะมันอยู่มีแน่นอน 1,000,000%อะไรที่ผ่านธนาคารคุณบิดพลิ้วไม่ได้หรอก ไม่โอนก็คือไม่โอน เดี๋ยวผมมาเปิด statement คุณก็จะเห็น แต่วันนี้ผมเปิดไปแล้วอยู่กับพุทธ อยู่กับพุทธช่อง8ผมส่งทิ้งไว้ที่พุทธแล้ว ไม่โอนก็คือไม่โอน แต่ไม่โอนแล้วบอกว่าโอนแปลกไหมล่ะ ไม่โอนจะโอนตอนไหนล่ะโอนกี่โมง มีแต่โอนมาส่วนตัวครั้งนั้นแหละโดยที่ เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็พูดสรุปกันแล้วเมื่อวันศุกร์ว่าไม่เอาเงินส่วนตัว ก็ยังทำแบบนั้นแล้วเอาไปแขวนผม พอเช้านี้ก็มาแขวนอีกประหนึ่งว่า โอนเพิ่มอีก 50,000 เป็นล้านเป็นแสนหนึ่งแล้วนะงง ไอเราก็แบบ ไม่มีนะให้บัญชีเช็คแบงค์อย่างละเอียดให้เขา print statement รายวันมาเลย ไม่มีแบงค์ก็บอกไม่มีค่ะ statement ก็ไม่มี แล้วงงไหมล่ะ ได้แต่พูดแต่ไม่โอนแต่คำพูดมันทำให้ คนหนึ่งเป็นเทพ คนหนึ่งเป็นอสูรไปแล้วไงนึกออกป่ะ นึกออกไหม ทุกคนเอางี้ ทุกคนไปซื้ออันนี้ก่อนน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก เร็ว ผมพูดผมรับผิดชอบนะแล้วผมไม่เปลี่ยนคำพูดนะ ผมไม่เปลี่ยนคำพูดนะทุกคน record ผมไว้ ยังไม่ได้โอน ไม่เชื่อจูงมือกันไปหาธนาคาร ผมไม่อยากวุ่นวายอะไรอีกแล้วโอนมาก็จบแล้วอันนี้ก็เอาคืนไป เท่านี้ก็จากกันต่างคนต่างอยู่ อะไรของเขาก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ พรุ่งนี้จะอะไรอีกล่ะ พรุ่งนี้จะอะไรอีก ไปทุกคนพออันนี้เล่าให้ฟังมากกว่านั้นไปดูในรายการของพุทธนะคืนนี้ เข้าใจบอสนะอ่ะทีมบอสใครทีมบอสขอคนละ1ออเดอร์